อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ด แบบง่ายๆ และก็คอร์ดที่จะใช้ก็จะเป็นคอร์ดง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปที่ว่าเล่นให้ดูทั้งเพลง เป็นเพลงพร้อมคอร์ด ก็กดดูที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะเล่นไว้ใน Facebook นะครับ ผมจะแยกกันนะครับสำหรับอธิบายผมจะเล่นอยู่ใน YouTube แล้วก็ เล่นให้ดูทั้งเพลงเป็น cover เพลงพร้อมคอร์ดจะอยู่ที่ Facebook นะครับ ก็เข้าไปกดติดตาม Facebook กันได้นะครับ เพลงนี้ผมจะเล่นสูงกว่าของต้นฉบับมา หนึ่งช่องนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ต้องตั้งสาย drop เป็น E flat นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะตั้งสายแบบมาตรฐานนะครับ เราก็จะเล่นสูงกว่าของต้นฉบับมานิดหนึ่งนะครับ คอร์ดที่ผมจะใช้ในคลิปนี้จะมีอยู่แค่สี่คอร์ดนะครับ จะมีคอร์ด G นะครับ E minor C และก็คอร์ด D นะครับ จะเล่นอยู่แค่นี้นะครับ จริงๆแล้วในเพลงมันจะมีไอ้คอร์ด B minor ด้วยคอร์ด บี เซเว่น ด้วย แล้วก็ คอร์ด C minor ด้วยอ่าผมตัดออกหมดเลยนะครับ คอร์ดที่ว่าดูแล้วมันจะยากๆหน่อย ผมจะตัดเหลือแค่ G E minor C D อ่าลองฝึกกันดูนะครับ มาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ ผมจะเล่นแบบเดียวทั้งเพลงเลยนะครับ จะเป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ นาฬิกาที่มันแตกร้าวคือสัญญาณบอกว่าสองเรา เดินมาไกลได้เพียงเท่านี้ อ่าจะเล่นประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วพอจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแบบช้าๆสักท่อนหนึ่งนะครับ เอาเป็นท่อนแรกเลยท่อนที่ร้องไปเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าผมจะเล่นในแบบช้ากว่าเดิมนะครับ นาฬิกาที่มันแตกร้าว คือสัญญาณบอกว่าสองเรา เดินมาไกลได้เพียงเท่านี้ อ่าประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะ ตีแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับไอ้ลงขึ้น ตอนที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดตรงนั้นเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราตีแบบลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงเราตีแบบนี้ก็ได้นะครับเอาแบบท่อนเดิมนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบช้าๆในท่อนเดิมเลย นาฬิกาที่มันแตกร้าว คือสัญญาณบอกว่าสองเรา เดินมาไกลได้เพียงเท่านี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูอีกสักท่อนนะครับ เป็นเป็นท่อนเป็นท่อนตรงกลางแล้วกัน เธอกำลังมีชีวิตใหม่ ต่อไป แต่ทำไมชีวิตฉันยังวนอยู่ที่เดิม อยากจะบอกว่ายังรักคิดถึงเธอเสมอ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะดูแบบเป็น cover ทั้งเพลงก็ กดดูที่คอมเมนต์นะครับ จะมีลิงก์ให้ไปดูจะอยู่ใน Facebook นะครับ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามใน Facebook ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย